เปิดโพลละครเด็ดช่อง สาม จัดเต็ม สิบ เรื่องดูกันตลอดปีมังกร ระเบิดความมันด้วยละครหลังข่าว ยี่สิบจุดสามสิบ น ที่เตรียมรับแรงกระแทกละครบู๊แอคชั่นสุดเดือด มือปราบมหาอุดของค่าย หกสี่ เอี่ยว กำกับการแสดงโดยหนุ่มกษาที่ได้ขุนหลวงท้ายสระจากละครพรหมลิขิต เกตวลินทรมาสวมบทเป็นตำรวจนักบู๊ต่อสู้กับเต้ยพงศกรที่พลิกมารับบทโจรประกบนางเอกน้ำตาลพิจักขณาพร้อมด้วยแพรพิชาภา ละครแนวพีเรียดสยองขวัญเรือนธาตุเรื่องราวสุดเข้มข้นแห่งแรงอาฆาตฝังใจที่เฝ้ารอวันชำระหนี้แค้นของดวงวิญญาณที่ถูกขัง และรอวันปลดปล่อยของค่าย เมเกอร์เค ควบคุมการผลิตและกำกับโดยหนุ่ม เป็นการพบกันครั้งแรกของพระนางคู่ใหม่วัยใส ตีธนพล ประกบคู่อ๊ะอาย กรณิต รวมด้วยนักแสดงระดับตัวแม่ นุ่น สิริพันธ์ บูม สุภาพร นก จริยา ที่พร้อมมาสาดความเดือด และละครก่อนข่าว สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เปิดรับศักราชกับละครแนวย้อนยุคฟีลกู๊ดเรื่อง รักท่วมทุ่ง ค่ายเลิฟดราม่าของผู้จัดไก่วรายุก กำกับการแสดงโดย นายสรัตวดี ที่มาเตรียมฟาดความฟินของคู่จิ้นพระนาง ออกัส วชิรวิทย์ และน้ำฟ้า ธัญพัฒน์ พร้อมความอลวนของบรรดาเดอะแก๊ง มีน นิชกุล แพรวา นิชาพัฒน์ เบียร์ พระนันท์ จาตุรงค์ มกจก น้องเมย่า มินรยา ตุ๋ยเกียรติกมล และอื่นๆ นอกจากนี้ยังเผยรายชื่อตัวละครที่จะมาตกแฟนๆ ประเดิมด้วยละครชุดฟอร์มยักษ์ ดวงใจเทวพรหม ภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องราวความรักของห้าสิงห์แห่งวังจุฑาเทพ ผู้ถูกโชคชะตา ให้พวกเขาได้พบกับหญิงสาวที่มีสายเลือดเทวพรหม และสานต่อคำสัญญาจากรุ่นพ่อ นำแสดงโดยพระนางห้าคู่จากห้าเรื่อง เริ่มด้วย ลออาจารย์ นำแสดงโดยกัตคณาวุฒิ จีน่า ยีนา ขวัญฤทัย นำแสดงโดย ไม้ปณิธาน ยดา นรินยา ใจพิสุทธิ์ เทศ ไมรอน อุ้ม อิสยา ดุจอัปสร กองทัพพีคมิ้น รันละวี ตบท้ายที่ พรชีวัน นำแสดงโดย ก้าวนบเก้า และพีพี ปูนปรีดี จากนั้นชวนมาลิ้มรสความรักกันต่อกับละครเรื่อง จนกว่าจะได้รักกัน โดยพระเอกหมากปริญคู่กับนางเอก ยาย่า อุรัสยา ต่อด้วยละครแนวพีเรียดย้อนยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทาตี ได้พระนางเคมีใหม่ พล ณวัฒน์ จับคู่จีน่ายีนาครั้งแรก ตามด้วยละครดราม่าเข้มข้น ลมเล่นไฟ โดยหนุ่มอเล็กธีรเดชประกบกับนางเอก เชอรี่ เข็มอัปสร และน้องใหม่สุดแซ่บ อแมนดา ชลิสา ละคร ในวันที่ฝนพรั่งพราย ที่ได้นางเอกแต้วณฐพร หวนจับคู่กับมาริโอเมาเลอร์ พระเอกตาหวาน เจมส์จิรายุ ที่เจอปัญหาแอบรักจนเกิดอาการโลกหมุนรอบสาว โบเมลดา พร้อมด้วยหนุ่มฮอต ไอซ์พาริส ในละครโลกหมุนรอบเธอ ละครน่านฟ้าชลาลัย เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวที่ชื่อว่าเป็นน้องสาว นำแสดงโดยหนุ่มตี เจมมา กับสาวหมวยนิชา ณัฐนิชา